เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวศิริภา พิทูลทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดอินทารามค่ะ วันนี้จะมาอ่านบทประกวดรอบคัดเลือก การประกวดอ่านทำนองเสนาะ ครั้งที่หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษา ชิงโล่รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทกลอนสุภาพ ภาษาไทย ภาษาชาติ อลังการทุกเส้น เป็นอักษร เส้นโค้งงอนเส้นตั้งฉาก ล้วนอยากเขียน เส้นเข้ามุมอยากได้ ไม่วนเวียน พร้อมภาคเพียรทำเป็นตัว ม้วนหัวกลม คือพยัญชนะสระพร้อมวรรณยุกต์ อ่านสนุกเสียงสนัดสะบัดคม เสียงสูงต่ำทำให้ ใจรื่นรม เส้นคมคมทำให้ ใจลึกล้ำ จากวันนั้นจนวันนี้มีความรู้ คำของครูคำของไทย ใจชื่นช่ำ ใช้ ภาษาเป็นชีวิตคิดทุกคำ ใช้ ภาษาเป็นประจำนำชีวี คำเป็นนายเป็นสัจจะประดับจิต คำลิขิตเน้นตระหนักในศักดิ์ศรี คำเป็นคำอิ่มละมุน ในสุนทรี คำย่อมมีคุณค่า ถ้าใช้เป็น วันภาษาใช้ภาษา อย่าเล่นลิ้น วรรณศิลป์มีเพียงใด ใช้ให้เห็น วันภาษาเลือกใช้ ให้ใจเย็น จงหนักเน้นใช้เพื่อชาติองอาจงาม ชมัยพรแสงกระจ่าง ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ ประเภทโคลงสี่สุภาพ ซ่อนกลิ่นกลิ่นแก้วซ่อน นาสาเรียมรือ ตาดว่าตาดพัตราหนุ่มเนา สลาลิงเล่ซองสลาง นุดเทียบถวายรือ สวาดดังเรียมสวาดเจ้า จากแล้ว ลงครวน สลัดใดใดสลัดน้อง แนงนอนไพรรือเพราะเพื่อมารานร้อน เสกใส สละสละสมอน เสมอชื่อไม้นา นึกระกำนาไม้ แม่นแม่น สวงเรียม ไม้โรคเหมือนโรคเรา รุมกาม ไฟว่าไฟ รากลาม ลวกร้อน นางแย้มหนึ่งแย้มยาม เยายั่วแย้มรือ ตูมดังตูมตีคอน อกอัน กันแสง สายหยุดหยุดกลิ่นฟุ้ง ยามสาย สายบ่หยุดเสน่หาย ห่างเศร้า กี่คืนกี่วันวาย วางทเวทราแม่ ทวินทุกขวบค่ำเช้า หยุดได้ ฉันใด ลิลิตตะเลงพ่าย พระนิพนธ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส